สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Messagetarotbyta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคนราศีพิจิกทุกคนจะสบายดีนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดคิดในเดือนมีนาคมที่คุณจะได้เจอ คือเรื่องอะไร แต่ก่อนจะไปดูกัน ตาขอเช็คพลังงาน คนราศีพิจิกก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะโหยทำไมวุ่นวายใจจังเลย เหนื่อย คุณดูดวงบ่อยไหมคะ ไพ่พิเศษขึ้นมา มีเรื่องที่คุณต้องจัดการค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คนราศีพิจิก คุณอาจจะประชุมบ่อย มีปัญหาในเรื่องของงานบ่อยๆ จนทำให้แบบคุณมีการคิดทบทวนกับตัวเองอะไรในบางเรื่องว่า สิ่งที่ฉันเหนื่อยอยู่อะ มันคุ้มไหม คุณไม่ได้แค่แบบทำงานไปวันๆนะ คนราศีพิจิกที่มาดูอะค่ะ คุณอาจจะอะเหนื่อยเรื่องงานด้วย กลับบ้านไป ต้องไปดูแลลูกด้วย ต้องไปทำกับข้าวด้วย หลายๆอย่าง มันทำให้คุณแบบไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเลย ตารู้สึกว่าในแต่ละวันอะคุณไม่ได้มีแค่เรื่องสองเรื่องอะในการที่จะต้องแบบให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเออแค่ทำงานกลับบ้าน แต่มันมีหลายเรื่องที่คุณต้องทำต้องรับผิดชอบ แล้วมันดูดพลังงานของคุณไปด้วยอะค่ะ มันทำให้คุณเหนื่อย บางทีแบบเหนื่อยกายละกลับบ้านมา บางคนทำให้คุณเหนื่อยใจ จนคุณอาจจะมีเวลา ของตัวเอง ที่แบบ เอาไว้ดูคลิป ดูพอดแคสต์หรือฟังบางอย่างที่ มันฮีลใจอ่ะ คุณอาจจะชอบช่วงเวลานั้นมากที่สุดเลย เช่นก่อนนอน คุณเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็รับผิดชอบอะไรเยอะนะคะ หรือไม่ถ้าคุณอยู่ที่ทำงานน่ะ คุณกำลังเหนื่อย กับอะไรที่มัน มากกว่าหน้าที่ตัวเองไหม เช่น อยากให้น้องทำงานดีขึ้น ก็ไป อุ้มน้องไว้ แล้วก็ไปด้วยกัน คุณหวังดีอะ แต่ไอการหวังดีกับ กับ กับเขาอะมันกลายเป็นหวังร้าย เพราะว่า เขาก็จะไม่เรียนรู้อะไรอะ เพราะเขาก็รู้สึก อุ๊ย ชิลสิ ฉันมีคุณดูแล เขามีคุณดูแลอยู่อะ ปล่อยบ้าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เหมือนกับมีแบบ มี มีสารบอกให้ตาบอกว่า อืม มันปล่อยบ้างได้ไหมนะ หรือถ้าบางคนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหงุดหงิดอะ คุณพูด หน่อยได้ไหมนะ ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ต้องมากองที่คุณอะ ปฏิเสธหน่อย หรือว่า ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหน่อยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตารู้สึกว่า หน้าที่ที่คุณต้องแบกรับอะ มันดูเยอะจังเลยอะ สำหรับคนราศีพิจิกที่มาดูนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนะ ถึงแม้ว่าจะวุ่นวาย รู้สึกแบบหงุดหงิดบ้างเป็นบางครั้งเนี่ย แต่ถามว่าจัดการได้ไหม งานที่คุณทำอาจจะต้องแบบ ทำงานกับคนหลายๆคน แล้วมันบางทีความเห็นมันไม่ตรงกันก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะไปแบกเขาไว้ อยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งไง แล้วคุณหวังดีอะ แต่การหวังดีอะ มันไม่ได้ช่วยให้ทำให้เขาดีขึ้นนะคะ มันช่วยทำให้เขาแย่ลงมากกว่า มาดูสิ เรื่องไม่คาดคิดในเดือนมีนาคมคือเรื่องอะไรคะ เปิดพลังงานแบบห้าใบเนี่ย มีนา คุณจะเดินทาง เดินทางกับคนที่คุณรัก ไปหาคนที่คุณรัก หรือคุณอาจจะได้ใช้เงิน ไปกับคนที่คุณรักก็ได้ กับการเดินทางในครั้งนี้เงินเก็บของคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เดินทาง มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ เยียวยา หรือได้ดื่มด่ำ กับการอยู่กับคนที่คุณรู้สึก ผ่อนคลาย รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่า เย่ ได้พักแล้วนะ มองเห็นพลังงานเมื่อกี้ที่เหนื่อยๆนะ กับมองเห็นพลังงานในเดือนมีนาคมนะ คุณจะมีทั้งแรงบันดาลใจ มี passion มีความสุข ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เงิน ของตัวเองก็เถอะ แต่เงินมันคือของนอกกาย หาใหม่ได้อยู่แล้ว เหมือนกับคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับ การเงิน ก็ได้นะคะ ในเดือนมีนาคม การลงทุนก็ได้ ขยายสิ เนี่ย เขาบอกว่า อย่าไปกลัวเงินหมดนะ เข้าใจเงินแล้วคุณจะ เข้าใจ ว่าคุณมีมากพอ ถ้าคุณไม่เข้าใจเงิน คุณจะมีน้อยลง แล้วคุณจะไม่เคยพอ เงินคือพลังงานถูกไหม เราก็พลังงาน เขาจะไม่ไปหาคนที่ ด้อยค่าเขา ใช้เขาเป็นเครื่องมือ แต่เขาจะไปหาคนที่ ดูแลเขาอย่างดี รู้จักใช้เขา เขาจะไม่ไปหาคนที่กลัวเงินหมด หรือ ที่บอกว่าใช้เขาเป็นเครื่องมือใช่ไหม ก็ก็แค่เงินถูกไหม แต่เขาจะไปหาคนที่รักเขาจริงๆอะ คนที่สนุก คนที่ไว้วางใจ ก็คือ mindset ของคนที่เงินวิ่งเข้าตลอดเวลานั่นเอง ถ้าคุณยังกลัวเงินหมดอยู่ มันจะได้หมดจริงๆนะทุกคน เช่น เอาง่ายๆ ถ้าคุณกลัวเงินหมด มันจะหมดยังไงนะ มันอาจจะเป็นการที่คุณไปลงทุน อะไรผิดๆ หรือการที่คุณ โดนบางอย่างเอาไป เอาเงินของคุณไป เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความรู้สึกกลัวมัน ไวมากถูกไหม balance ให้ดี อาจจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องอารมณ์ก็ได้นะคะ ที่ตาขยายออกมาให้ละ หรือ ถ้า ณเวลาเนี้ย คนราศีพิจิกยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะคำว่ารักตัวเองคืออะไร คุณจะได้เข้าใจมันในเดือนมีนาคม การรักตัวเองที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่การรักตัวเองที่แบบ ก็กินดีอยู่ดีก็ นอนดีแค่นี้ก็พอแล้วไหม แต่งตัวดีๆ ไม่ใช่นะคะ คุณจะได้เรียนรู้การรักตัวเองอย่างแท้จริงอีกเรื่องหนึ่ง หรือเป็นไปได้ก็คือว่า บางคนรอการเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์เป็นไปได้ บางคนจะย้ายงาน ก็มีสิทธิ์ได้งานใหม่เช่นเดียวกัน นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่คุณจะรู้สึกดีมากเลย มีบางอย่างจะหยิบยื่นให้กับคุณนะคะ มาดูอีกซิมีเรื่องอะไรอีก ต้องเดินทาง ต้องย้ายอะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ยินดีด้วย กับคนที่ได้รับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นนะคะ เหนื่อยดูเหมือนเหนื่อยน้อยลงเนาะ ในเดือนมีนาคม คุณจะมีแรงบันดาลใจอย่างที่ตาบอกใช่ไหม แล้วคุณก็จะขับเคลื่อนอะ สิ่งเนี้ยค่ะ ด้วยไฟ คือ สมมุติถ้าแบบคุณมีช่วงเวลาของการเบิร์นเอาท์เนี่ย หรือรู้สึกว่าไม่อยากตื่นมาทำงานเลยอะไรเงี้ย เดือนมีนาคมมันจะเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ คุณจะไป คุณจะต่อสู้ คุณจะ ถ้าสมมติคุณไม่เคยพูดกับตัวเองในด้านบวกๆเลย คุณจะชมตัวเองเยอะขึ้น คุณจะวางใจบางสิ่งบางอย่างเยอะขึ้น จะรู้สึกดีกับชีวิตมากมากขึ้นกว่าเดิม เราก็เหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่ในปัจจุบันน่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการ ลงทุนก็ได้นะคะ มีสิทธิ์เป็นไปได้มากๆเลย ที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคม หรือว่ามี เอกสารออกมาหรือข้อความบางอย่างออกมาว่าเออคุณได้เท่านั้นเท่านี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของปันผลนะ หรือ สิ่งที่คุณทุ่มเทอยู่กำลังจะบอกว่ามันคุ้มค่านะคะ ในด้านบวกๆนะ อืม แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเจออะไร อาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างที่แตกต่าง จากคุณ ไปบ้างในเดือนมีนาคม แต่ คุณจะสู้ชนะอยู่ดี คุณจะปกป้องตัวเอง จาก คนที่คิดไม่ดี ปกป้องตัวเองจาก ความคิด หรือคำพูดของใครบางคนที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาในใจได้อย่างแน่นอนนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะนั่งสมาธิ เยอะขึ้นบ่อยขึ้น สวดมนต์เยอะขึ้นบ่อยขึ้น นั่นเองค่ะ อืม มีเรื่องอะไรอีก มองเห็นการย้ายการเริ่มต้นนะทุกคนก็ยินดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหน ตามองเห็นว่างานเนี้ยทำให้คุณอาจจะต้องสู้กับคนที่เห็นต่างนะ แต่คุณจะเริ่มต้นกับงานเนี้ยด้วยความรู้สึกของคุณอย่างแท้จริงที่เป็นความสุขที่คุณได้เริ่มต้นกับงานงานนี้นะคะ ก็ยินดีกับคนที่ย้ายงานเริ่มงานหรือว่า ได้รับโอกาสดีๆนั่นเองค่ะ ขอดูเรื่องของการงานลงลึกกันหน่อย ในเดือนมีนาคมค่ะ ของคนราศีพิจิกนะคะ อาจ จะเจอกับ ในงานของคุณน่ะอาจจะเจอกับหลายๆคนที่มีนิสัยของความเป็นผู้หญิงนะคะ เขาอาจจะจุกจิกจู้จี้หรือว่าเงียบ เนียบ ในบางมุมแต่ก็อยากให้คุณมองเห็นว่าถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออทำงานกับคนแบบนี้ดูยากจังเลยแต่ตาบอกเลยนะ skill ที่คุณจะได้ ทักษะที่คุณจะได้เพิ่มคือ สิ่งที่เขากำลังสอนคุณอยู่อะ ยิ่งทำงานกับคนจุกจิกเยอะอะ คุณจะรอบคอบเยอะ ยิ่งทำงานกับคนเรื่องมากเยอะๆอะคุณจะมีความสามารถเยอะกว่าเดิมเพราะฉะนั้นนะคะให้โฟกัส ตรงสิ่งที่ตาพยายามบอกแต่อย่าไปโฟกัสว่าเฮ้ยที่เขาให้งานฉันเยอะอะแสดงว่าเขาไม่ชอบฉันแน่เลยอะไรเงี้ยค่ะนั่นคือความคิดเชิงลบอะค่ะ คิดมันแล้ว เราจะมีอคติเชิงลบกับคนคนนี้ไปเลยไม่ว่าจะมองมุมไหนเราจะไม่สามารถมองเขา ด้านบวกได้อีกเลย งานก็ถามว่าสำเร็จไหม อาจจะทุลักทุเลหน่อยในตอนแรกๆแต่สุดท้ายแล้วอะสำเร็จแน่นอนค่ะอืม ขอดูเรื่องของ ความรักหน่อยค่ะใครก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย คุณอาจจะต้อง วุ่นวายหน่อย สมมุติ ความสัมพันธ์นี้ที่ไม่เปิดเผยที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณอยู่กับสิ่งนี้ได้โดยที่คุณไม่เป็นทุกข์อะค่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มแบบสับสนเริ่มเป็นกังวลเริ่มแบบมีความรู้สึกที่ลังเลอะ ว่าฉันควรไปดีไหมอะไรเงี้ย แสดงว่าในใจลึกๆของคุณอะ เขากำลังบอกว่าเฮ้ยเธอคู่ควรกับ อะไรที่มันดีกว่านี้ไหม ที่มันดีกว่าเนี้ย แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ แค่คุณจะต้อง เชื่อมั่นในตัวของคุณเองว่า คุณมีคุณมีคนที่ดีพอที่รออยู่ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ แต่ถ้าบางคนน่ะ มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้ว คุณอาจจะมีความลับอะ กับคู่ของคุณ แล้วไอ้ความลับอันเนี้ย มันอาจจะถ้าไปพูดอะค่ะ คู่ของคุณอาจจะแบบ ไม่พอใจก็ได้แต่มันติดอยู่ในใจอะ ถ้าเมื่อไหร่นะ มันมีอะไรบางอย่างอะติดอยู่ในใจของคุณอะ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ค่ะว่า เขาอยากให้คุณพูด แต่ก็ต้องลองแบบลองหนึ่งเดือนก่อนนะ ถ้าหนึ่งเดือนยังติดอยู่อะแสดงว่าคุณควรพูดออกไป ควรจะแบบ บอกกับเขาตรงๆ ถ้ายังติดใจอยู่ แต่ถ้าแบบผ่านไปเดือนนึงแล้วคุณไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ แสดงว่าคุณแค่ วิตกไปเองนะคะ อืม ก็บางอย่างมันก็อาจจะไม่ต้องบอกทุกอย่างก็ได้ค่ะ บางอย่างเราเก็บไว้กับตัวเองแล้วทำให้เขารู้สึกดีอย่างเงี้ย แล้วเราไม่เป็นทุกข์อะมันโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเก็บไว้กับตัวเอง แล้วเราเป็นทุกข์เนี่ย อันนั้นอะเริ่มจะไม่โอเคแล้วค่ะ อืม มองเห็นเรื่องอะไรอีก มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ได้นะคะ เช่น คุณอาจจะคุยกันเยอะขึ้นนะ จากสิ่งที่ตารู้สึก ขอดูเรื่องเงินหน่อยค่ะ เงินของคนราศีพิจิกจะเป็นยังไงคะ มีนาคม โอ้ คุณเป็นคนที่ ประหยัดไหม คุณใช้เงินแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ อยู่แล้ว บางคนอาจจะมีเงินเก็บเยอะด้วย ดีนะคะ แต่ก็ต้องอย่ากลัวเงินหมดนะ ที่ตาบอกเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าเรากลัวเนี่ย เราจะไปดึงอะไรที่มันแปลกๆให้เกิดขึ้นกับเงินเรา ถามว่าเรื่องเงินเป็นยังไง ตารู้สึกว่าคุณจะได้ใช้เงินแบบการเดินทาง ใช้กับ ใช้เงินไปกับการที่ ทำให้ตัวของคุณเองเป็นที่ยอมรับนับถือ เช่น ซื้อของขวัญ แจกเพื่อนร่วมงาน ซื้อ ขนมหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือซื้ออะไรเพื่อ ให้คนอื่น เงินของคุณจะมาจากงานของคุณ ที่คุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า ทำงานแบบที่ไปไปมามาต่างจังหวัดกรุงเทพอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ต้องเดินทางตลอด อาจจะต้องซื้อของฝากกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นต้น แต่โดยรวมแล้วถามว่า เงินดีไหม คุณก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลยค่ะ ปกติมาก แบบที่คุณเป็นนั่นเอง ขอดูเรื่องของ บทสรุป สรุปแล้วเดือนมีนาคมคนราศีพิจิกจะเป็นยังไงคะ โอ้ยคุณจะได้เงินนะเนี่ย อาจจะมีโอกาสดีๆ เรื่องเงินเกิดขึ้นกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ จะได้รับเงินหรืออาจจะมีโอกาสดีๆในการที่คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะแบบก้าวไปต่อก้าวไปข้างหน้าหรือ คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็เอาไปต่อสู้กับความคิดด้านลบอะของตัวเองก็ได้ หรือของคนอื่นก็ได้ในที่ทำงานนะคะ อืมบทสรุป ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้อะค่ะ นั่งสมาธิ ให้ได้วันละห้านาทีอย่างน้อยนะคะ ต่อวัน ไม่ต้องนั่งเพื่อนิ่ง นั่งเพื่อ นั่งเพื่อให้เราเห็นว่าเราฟุ้งยังไง หรือคุณคือคิงถือดาบนะ ถ้ามีใครทำให้คุณไม่มั่นใจตัวเองอะ คุณคือคิงถือดาบ ที่เป็นคนที่มั่นใจมากๆ มีอำนาจ มีบารมี มีความรู้ เป็นคนที่ความรู้เยอะนะคะ และถ้าคุณรักตัวเองได้มากพอจริงๆ ตัวของคุณเองจะนำไปสู่จุดที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เราจบกันด้วยไพ่ออราเคิลค่ะสำหรับนี้ Family ครอบครัวของคุณกำลังสนับสนุนคุณอยู่ การสนับสนุนอยู่รอบๆตัวคุณ อาจจะเป็นครอบครัวจริงๆ ครอบครัวในที่ทำงาน หรือครอบครัวทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ Freedom อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความคาดหวังของคนอื่น นี่คือช่วงเวลาของการหลุดพ้นจ้า นี่คือเรื่องราวของคนราศีพิจิกค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ Healing Heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarotbyta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ